สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนกันเช่นเคยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ JK โนมาแนะนำบ้านและที่ดินค่ะ อยู่แถวตลาดวรกิจจังหวัดชลบุรีนะคะ พื้นที่ขนาด 60 ตารางวาค่ะทุกท่าน ราคา 2,490,000 บาท เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คันค่ะ มีถังสำรองน้ำให้ด้วยนะคะ 2,000 ลิตร มีปั๊มน้ำ 2 ตัวค่ะ ตัวใหญ่ดึงจากบ่อ ตัวเล็กดึงจากถังในบ้านนะคะ มีบ่อบาดาลค่ะ 1 บ่อนะคะ ตรงโรงจอดรถนะคะทำโครงสร้าง 2 ชั้นค่ะ ชั้นบนมีเพิ่มอีก 2 ห้องนอนนะคะ 2,490,000 บาท เน้นไปตามสภาพนี้เลย ท่านใดที่สนใจนะคะกำลังมองหาบ้านและที่ดินอยู่แถวตลาดวรกิจลองเข้าไปรับชมพื้นที่นี้ดูนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชม ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรพร้อม ID ไลน์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ